วันนี้นะครับ มา แบ่งปันสูตรนะครับใครจะเอาไปใช้ก็ได้ หรือจะผสมก็ได้หรือจะผสมสูตรไหนก็ได้นะครับวันนี้ผมนะครับ มาแบ่งปันสูตรของผมใส่ นาข้าวรอบสุดท้ายนะครับก็จะใช้ เรดลาวานะครับหนึ่งกระสอบ เทลงไปก่อนนะครับ ยี่สิบห้าโล แล้วจะตามด้วย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ยี่สิบห้าโลเทครับ นี่นะครับยี่สิบห้าโลแล้วก็เขี่ย ให้แบน นะครับกระจาย เพื่อจะผสมง่ายนะครับเข้ากันดี อ๋อครับแล้วก็ตามด้วย เรดลาวาอีก ยี่สิบห้ากิโลนะครับ อันนี้คือ การผสมของผมนะครับ ก็ เคมีหนึ่งลูก เรดลาวาหนึ่งลูก เรดลาวาก็คือสองกระสอบปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบนะครับ ผสมใส่รอบสุดท้ายนะครับ ก็เกลี่ยให้เข้ากัน นะครับ แผ่ไปก่อน อ่าแผ่เสร็จแล้วก็มาใส่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ อีกยี่สิบห้าโลนะครับ ใส่ไปเลย นี่นะครับเป็นยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์แอมโมเนียซัลเฟต เม็ดโฟมนะครับ แล้วก็แผ่บาน นะครับทีนี้ก็ทำการ เค้าเลย เค้าเลยครับ เค้าเลยเค้าเลยครับ อันนี้นะครับเค้าแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับเค้าเสร็จแล้วจะเป็นนี่นะครับเม็ดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลย โอเค ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ